รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Click and Sell คลิกแล้วขายอยากเพิ่มยอดขายต้องดูรายการนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะมาพูดด้วยเรื่องของหลักกฎหมายการค้าออนไลน์มีอะไรบ้าง และมีกฎหมายพื้นฐานสำคัญอะไรที่ผู้ประกอบการควรรู้ วันนี้อาจารย์แชมป์จะมาไขคำตอบ
ครับ
อาจารย์คะ หลักกฎหมายการค้าออนไลน์มีอะไรที่ผู้ประกอบการควรจะต้องรู้บ้างคะ
ครับก่อนอื่นจะลงรายละเอียดเนื้อหานะครับ อันนี้ต้องแจ้งไว้สักนิดหนึ่งนะครับ ในเรื่องของรายละเอียด ถ้าเป็นเชิงกฎหมายเลยจริงๆนะครับก็อยากจะให้
อืม
ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญหรือว่านักกฎหมายโดยตรงจะดีกว่านะครับสำหรับเนื้อหาวันนี้เราอาจจะฉายเป็นภาพรวมนะครับ
ค่ะ
ให้ผู้ประกอบการได้พอเรียนรู้หรือรู้จักหรือเห็นภาพรวมของเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับทางการซื้อขายของออนไลน์แล้วกันนะครับอ่ะโอเค
ค่ะ
ทั้งหมดก็จะแบ่งออกเป็นประมาณห้าหมวดนะครับ ซึ่งบางหมวดเนี่ยเราเคยคุยกันไปแล้วบ้างในส่วนหนึ่งนะครับ อย่างเช่นหมวดแรกเนี่ยในเรื่องของการเริ่มต้นธุรกิจเลย
อืม
ก็ต้องมีเรื่องกฎหมายเกี่ยวกับการ
ค่ะ
จดทะเบียนพาณิชย์นะอันนี้ซึ่งเราเคยคุยกันไปแล้วนะครับ
อืม
ในส่วนนี้เกี่ยวกับเรื่องการจดทะเบียนพาณิชย์
ใช่
แล้วก็เรื่องของภาษีเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นหลักๆเลยในการเริ่มต้นสำหรับผู้ประกอบการนะครับทั้ง
อืม
ที่เป็นแบบบุคคลธรรมดา แล้วก็นิติบุคคลนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็พยายามศึกษาให้ละเอียดก่อนนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะมีส่งผลกับเรื่องของรายได้กำไรขาดทุนของธุรกิจเลยทีเดียวนะครับ
อา ใช่ ค่ะ
อ่าหมวดที่สองครับ หมวดที่สองเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นรองจากหมวดแรกนิดนึง หมวดที่สองเราพูดถึงการนำเสนอเนื้อหาของตัวสินค้าละนะครับ
อืม
เวลาเราพร้อมละธุรกิจเราจะเริ่มขายนะครับ เราอาจจะต้องดูเรื่องของอย่างที่หนึ่งคือพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับ ก็อันนี้ก็ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของการโฆษณานิดนึง
ค่ะ
อันนี้ค่อนข้างจะพบบ่อยนะครับในเรื่องของปัญหาในเรื่องของการโฆษณาเกินจริงบ้างนะครับ
อืม อา
หรือใช้ สรรพคุณที่อาจจะเป็นไปไม่ได้เลยเนาะแล้วก็มา
ค่ะ
แม้ว่าจะเป็นการโพสต์หรือว่าการพูดออกไปในโลกออนไลน์ก็ตาม อันนี้ถือว่าผิดหมดนะครับ แต่บางท่านอาจจะบอกว่าเออฉันก็เคยทำแต่ว่าไม่เห็นผิดตรงไหนเออจะเป็นอะไรเลยแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับ
อืม จะเป็นอะไรเลยเออ
เราสามารถที่จะถูก ร้องเรียนหรือดำเนินคดีได้นะครับ ถ้าเราไม่ได้ดูในส่วนของกฎหมายส่วนนี้นะครับ
โอ้ถ้าโอ้โดนปรับขึ้นมาโดนจำคุกหรือว่าโดนเขาเรียกว่า
ใช่ฮะ
ยึดสิ่งของของที่สินค้าของเราขึ้นมานี่อู้เสียหายเลยนะคะ
ใช่ครับเสียหายมากๆเพราะฉะนั้นอันนี้ศึกษาให้ดีนะครับเวลาจะทำการโฆษณาหรือแม้กระทั่งพูดเฉยๆเราคิดว่าไม่ใช่การโฆษณาแต่มันอาจจะอ้างอิงไปถึงการนำเสนอสรรพคุณที่เกินจริงไปก็ได้นะครับอันนี้เป็น
อาเป็นไปได้ค่ะ
พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคนะครับอีกส่วนหนึ่งก็เกี่ยวข้องกับ สินค้าและบริการเหมือนกันในการนำเสนอออกไปนะครับ ส่วนนี้เรียกว่าส่วนพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและการบริการนะครับคือ อันนี้สำคัญมากผมเห็นในโลกออนไลน์บ่อยครั้งที่ ชอบจะโพสต์สินค้าขายแล้วแล้วก็บอกว่าราคาให้ทักใน inbox
อาโอ
หรือว่าทัก้แชทเพื่อถามราคาแบบนี้
ค่ะ
ในความเป็นจริงแล้วไม่ได้นะครับ
อาไม่ได้มันผิดกฎหมาย
อันนี้ใช่ครับผิดพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ
ค่ะ
อันนี้เช่นเดียวกันกับสินค้าที่ไม่ใช่ออนไลน์ก็ ถูก ในส่วนของพระราชบัญญัตินี้คุ้มครองควบรวมด้วยเหมือนกันนะครับราคาสินค้าเนี่ยต้องแจ้งให้ชัดเจนด้วยบางท่านบอกว่าเอ้าฉันแจ้งแล้วแต่ตัวเล็กนิดเดียวอะไรนี้ก็
ควบรวมด้วยเหมือนกัน ค่ะ
ผิดเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นคือต้องมีความชัดเจนในเรื่องของการนำเสนอราคาในแต่ละตัวสินค้าด้วยนะครับ
ค่ะ
หมวดที่สองผ่านไปหมวดที่สามครับการซื้อขายสินค้าและสิทธิ์ของผู้บริโภคอันนี้จะอ้างอิงเชื่อมโยงไปถึงตัวผู้ซื้อนะครับแต่ก็ต้องฝากผู้ประกอบการหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ด้วยในการ
ค่ะ
ควบรวมหรือควบคุมในส่วนนี้ด้วยนะครับ พระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคครับในส่วนของการขายของออนไลน์นะอันเนี้ย หลายท่านอาจจะไม่รู้นะครับอันนี้ฝากไว้เลยว่าศึกษาให้ดีๆนะครับในเรื่องของการที่ ถ้าลูกค้าสั่งซื้อแล้วนะครับได้สินค้าไปแล้วลูกค้ามีสิทธิ์บอกยกเลิกหรือขอคืนสินค้าได้นะ
อ๋อ
นะฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เขาใช้ไปหมดแล้วนะครับอันนี้คือต้องหมายถึงว่า ลูกค้าอาจจะซื้อไปไม่เกินเจ็ดวันและยังไม่ได้มีการใช้หรือมีการเสียหายเกิดขึ้นสำหรับตัวสินค้าที่เขาได้รับไปเขาสามารถคืนได้โดยไม่ต้องแจ้งเหตุผลใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่าอันนี้ก็
อา ค่ะ อา อันนี้แปลอุ๊ยอันนี้เป็นในส่วนของผู้ขายอะกฎหมายสำคัญมากๆเลยนะ
ใช่ครับอันนี้ต้องต้องแจ้งกันดีๆ
มองว่ามันละเอียดอ่อนนะ
ใช่ครับ
มันจะเป็นสิทธิ์ให้กับผู้บริโภคก็ได้ แต่มันจะเป็นในเชิงของความถ้าคนเขาเจ้าเล่ห์อะ
อ่า
อาเขาเล่นแง่กับคนขายอย่างเราขึ้นมาก็ได้
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นดังนั้นเนี่ยถ้าเราเป็นทางผู้ขายนะครับก็อยากจะให้ชี้แจงให้ชัดเจนเลยตั้งแต่ตอนแรกว่าในระเบียบของการคืนสินค้าหรือการเปลี่ยนต้องเป็นยังไงซื้อไปแล้วอาจจะต้องมีการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพไว้นะครับแล้วก็ตัวสินค้าเองอาจจะต้องไม่มีการเปิดแกะหรือใช้ฉีกขาดใดๆนะครับถึงจะมีการคืนได้
อาต้องเป็นยังไง อืม อาหรือหรือจะแบบจะจะคืนสินค้าต้องอยู่ในเงื่อนไข บลาบลาบลาหนึ่งสองสามของร้านเท่านั้น
อ่าถูกต้องครับ
มันเหมือนเป็นข้อตกลงระหว่างลูกค้าไว้ก่อนแล้วแล้วลูกค้ายอมรับในข้อตกลงนี้ถึงได้ทำการสั่งซื้อ
ใช่ครับถูกต้อง ครับ อันนี้จะดีมากๆ
อ่ะ
ถ้าเราคุยกันตั้งแต่ต้นว่า
ค่ะ
การคืนหรือการส่งสินค้าการชำระเงินทุกอย่างเป็นอย่างไรบ้าง อันนี้ก็จะ ปลอดภัยทั้งผู้ซื้อและผู้ขายนะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งก็ยังอยู่ในหมวดนี้นะครับ เป็นหมวดเป็นประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ เกี่ยวกับการซื้อขายเลย
อืม
อันเนี้ยพูดง่ายๆ ถ้าใช้ภาษาที่เราซื้อขายของออนไลน์ก็ต้องบอกว่าสินค้าต้องตรงปกนั่นเอง
อ่า
นะตรงปกแล้วต้องตามที่ตกลงกันไว้ด้วยนะอย่างเช่นเราบอกว่า
ค่ะ
เรามีโปรโมชั่นที่จัดส่งสินค้ารวดเร็วไม่เกินเจ็ดวันอย่างเงี้ยนะฮะลูกค้าได้สามเดือนเพิ่งได้
อืม
อันนี้ก็ ผิดเหมือนกันนะครับ ถ้าเราชี้แจงไว้ยังไงเราต้องทำและปฏิบัติตามนั้นด้วยตามข้อตกลงครับ รวมถึงภาพถ่ายในการนำเสนอสินค้านะครับ ก็ต้องเป็นไปตามที่เราส่งของให้เขานะครับ ไม่ใช่ว่าเรานำเสนอสินค้าที่เป็นสวยงามมากเลย พอไปถึงมือของลูกค้าสภาพนี่มือสองมากนะครับ
สภาพเออ
เพราะฉะนั้นคือก็ต้องดูในส่วนของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ส่วนนี้ไว้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ศึกษาดีๆนะครับ ก่อนจะนำเสนอออกไปนะครับ ถัดไปนะครับ หมวดที่สี่ อันนี้สำคัญสำคัญมากๆนะครับ ทั้งผู้ซื้อและผู้ขายเลย เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวสินค้าอย่างเดียวไม่เราอาจจะไม่ได้ซื้อปุ๊บซื้อขาดแล้วก็จบไปนะครับ บางครั้งเนี่ยมีเรื่องของการที่เราต้องกรอกข้อมูลนะฮะ
ใช่
เราอาจจะต้องบอกเจ้าของ ผลิตภัณฑ์
ค่ะ
ผู้ขายว่าที่อยู่เราอยู่ที่ไหนมีเบอร์ติดต่อไหมนะครับ หรือว่าเราชื่ออะไรจะต้องส่งไปให้ใครส่งไป ให้เพื่อนเราหรือว่าครอบครัวเรานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลในส่วนนี้จะกลายเป็นข้อมูลที่ตกไปอยู่ในฝั่งของตัว ผู้ขายนะครับ
ค่ะ
ถ้าผู้ซื้อไม่ให้เลยมันก็ผิดปกติแล้วใช่ไหมถูกต้องเราเราก็ต้องให้เนาะเพราะว่าเราอยากได้สินค้าเขาเขาจะได้จัดส่งเพราะฉะนั้นคือการดูสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับเขาเรียกว่ากฎหมาย
อ่ะมันก็ไม่ได้ ค่ะ
พี ดี พี เอ นะครับก็คือพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับอันเนี้ย
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะทางฝั่งของผู้ซื้อเองจะได้รับการปกป้องสูงสุดนะครับแต่ทางฝั่งของผู้ขายเนี่ยก็มีผลกระทบเหมือนกันนะครับถ้าเราไม่รู้ส่วนนี้ตัวอย่างเช่นหลายๆคนเวลาเข้าเว็บไซต์ในช่วงนี้นะครับอาจจะพบว่ามันเหมือนมีเป็น
อืม
pop-up หรือมีบาร์อะไรลอยขึ้นมาทางด้านล่าง
ค่ะ
เวลาเราจะเข้าไปอ่านข้อมูลดูคอนเทนต์หรือว่าดูสินค้าเนี่ยมันก็จะมีอะไรลอยขึ้นมา
กระเด้งขึ้นมาอ่ะ
ใช่กระเด้งขึ้นมาบางครั้งเนี่ยเราก็ไม่ได้สนใจฮะมันก็มีปุ่มอะไรเราก็กดตกลงยอมรับไปก่อนอ่ากดกดไปก่อนอันนี้ต้องแจ้งให้ทราบว่าอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมาย
กดกดไปก่อน
พี ดี พี เอ นะครับ
ค่ะ
คือถ้าลองสังเกตดีๆนะถ้าตั้งใจ ดูจริงๆในเรื่องของ message ที่ขึ้นมาทางด้านล่างของตัวเว็บไซต์ต่างๆนะครับเขาจะแจ้งในรายละเอียดว่าเราให้สิทธิ์ในการเขาเก็บข้อมูลของเราเนี่ยระดับไหน
ถ้าอ่านดีๆจะมีปุ่มยอมรับและไม่ยอมรับ
ไม่ยอมรับถูกต้องแล้วครับอันนี้เป็นสิทธิ์ของเรานะครับว่าเราจะให้เขาเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคลเราได้มากน้อยแค่ไหนบางท่านบอกว่าก็ไม่เห็นเป็นไรนะเพราะว่าเราเล่นอินเทอร์เน็ตเข้าไปเราก็ไม่ได้กรอกอะไรเลยเราแค่เข้าเว็บไซต์เฉยๆ
อ่า ยอมยอมไปเถอะ
เออยอมยอมไปเถอะยอมรับไปเถอะนะครับแต่ต้องบอกว่าอย่างนี้นะครับในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยการที่ไม่ได้ลงทะเบียนหรือกรอกข้อมูลใดๆก็ตามมันไม่ได้หมายความว่าท่านปลอดภัยในเรื่องของการถูกเก็บข้อมูลไปนะครับเพราะทุกครั้งเวลาเราเข้าเว็บไซต์ต่างๆหรือแม้กระทั่งเราอาจจะเคย
อืม
ลงทะเบียนเข้าใช้หรือ login ในบางเว็บไซต์แล้วข้อมูลในส่วนนี้มันจะถูกเก็บไว้ที่ตัวอินเทอร์เน็ตเบราว์เซอร์หรือถ้าเราพูดใช้ชื่อทั่วไปตามมือถือต่างๆก็เป็น Google Chrome เป็น
ค่ะ
Safari อย่างเงี้ยนะครับเวลาเรา
Safari อืม
login เนี่ยมันอาจจะถูกเก็บไว้ในตัวเบราว์เซอร์ทีนี้ถ้าเรากดยอมรับหรือตกลงในการเข้าถึงเว็บไซต์บางอย่างเนี่ยเขามีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลส่วนนั้นได้
ค่ะ อืม
นั่นหมายความว่าเราบอกว่าเราไม่เคยกรอกข้อมูลอะไรสำหรับเว็บไซต์นี้นะแต่เรากดยอมรับ
แต่เราเคยกดยอมรับไปใช่ไหมอ่า
ใช่ดังนั้นคือ บางเว็บไซต์นะครับถ้าถ้ารู้สึกว่าไม่ปลอดภัยก็แนะนำว่าก็ก็ไม่ต้องยอมรับก็ได้หรือถ้าถ้าเรามีความจำเป็นจริงๆอยากให้อ่านรายละเอียดสักนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าไอ้พวกที่เป็นบาร์ข้างล่างนะครับหรือเป็นการแจ้งสิทธิ์ต่างๆเนี่ยเขาได้ลงรายละเอียดไว้ให้แล้วว่าเขาจะนำข้อมูลส่วนไหนไปบ้างและนำไปใช้ประโยชน์อะไรหรือเรายินยอมมากน้อยแค่ไหนนะครับในบางส่วนอย่างเช่นแอปพลิเคชันเนี่ยมีถึงขนาดที่ให้ติ๊กเลือกเลยว่าเรา
อย่าไปกดดีกว่าใช่ ค่ะ ใช่ อืม
จะยอมรับบางส่วนไหมหรือยอมรับทั้งหมดอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับส่วนผู้ประกอบการเองนะครับถ้าเป็นผู้ขายนะฮะถ้าเราขายสินค้าอย่างเดียวก็อาจจะไม่ได้มีอะไรซีเรียสมากนะครับเราก็แค่พยายามเก็บข้อมูลลูกค้าหรือแจ้งไว้ก่อนก็ได้นะครับว่าข้อมูลส่วนนี้จะถูก
ค่ะ
เก็บไว้เป็นอย่างดีนะครับไม่มีการเผยแพร่ให้กับคนภายนอกหรือบริษัทอื่นๆได้ ยอมรับส่วนนี้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยอยากจะให้ แจ้งไว้ก่อนสักนิดนึงเพราะว่าในบางครั้งลูกค้าเขาไม่ทราบว่าเราจะต้องเอาข้อมูลไปทำอะไรต่อหรือเปล่านะครับงั้นก็ ในขณะที่เราถามเขาว่าเออขอชื่อที่อยู่หรือโทรศัพท์อาจจะให้แจ้งไปเลยนะครับว่าเนี่ยข้อมูลส่วนนี้จะถูก ปกป้องสิทธินะหรือเราจะต้องเอาไปทำอะไรต่อนี้ให้แจ้งกันไว้ก่อนนะครับแม้ว่าเราจะไม่มีเว็บไซต์เนาะเราบางครั้งเนี่ยเราขายของในช่องทางออนไลน์ที่เป็นโซเชียลมีเดีย
อืม
เราอาจจะขอข้อมูลลูกค้าทาง แชทไลน์หรือแชท inbox Facebook นะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องเอาข้อมูลส่วนนี้ไปส่งให้กับบริษัท ที่จัดส่งสินค้านะหรือระบบที่เรียก fulfillment อะไรแบบนี้นะครับหรือส่งไปที่ warehouse สินค้าเพื่อให้เขาเป็นคนจัดส่งให้กับลูกค้าดังนั้นนะครับเราควรจะแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะครับในเบื้องต้นว่าข้อมูลส่วนนี้นอกจากทางผู้ขายแล้วเราจำเป็นจะต้องส่งข้อมูล
ไปที่ไหน
ไปที่ไหนบ้างนะครับเพื่อให้
อืม
ลูกค้าได้ตัดสินใจว่าจะยอมรับส่วนนี้ไหมนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับเพราะว่าในส่วนนี้มันเป็นพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคเนาะดังนั้นคือก็เขาก็จะให้สิทธิผู้บริโภคมากหน่อยนะครับถ้าเป็นผู้ขายก็
ค่ะ
ถ้าเราสามารถแจ้งสิทธิ์หรืออธิบายรายละเอียดได้ครบถ้วนเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลใดๆครับเพียงแต่คุยกันให้เรียบร้อยว่าข้อมูลส่วนนี้จะนำไปใช้ประโยชน์ตรงไหนบ้างนะครับแล้วก็ฝากไว้นิดนึงสำหรับผู้ขายที่เริ่มมีเป็น professional ขึ้นมานิดนึงแล้วมีเว็บไซต์ของตัวเอง
ค่ะ อืม
เป็นรูปแบบ e-commerce แพลตฟอร์มนะครับอันเนี้ยสำคัญมากๆที่คุณจะต้องมีอย่างที่บอกนะที่เห็นกันก็คือมีบาร์หรือมีแถบหรือมีการแจ้งสิทธิ์ขึ้นมาในหน้าเว็บไซต์ในขณะที่ลูกค้า เข้าไปนะครับทุกทุกทุกหน้าเลยนะฮะอาจจะแจ้งขึ้นมาแล้วก็ให้ลูกค้ากดยอมรับหรือไม่ยอมรับ ไว้ก่อนนะครับอันนี้ปลอดภัยที่สุดนะครับในเรื่องของการที่ ถูกร้องเรียนหรือดำเนินคดีนะครับก็ถ้าเราไม่เคยมีการแจ้งสิทธิ์ตรงนี้ไว้ลูกลูกค้าหรือคนที่เข้ามาในเว็บไซต์เราเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะร้องเรียนไปในส่วนของกฎหมายพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้บริโภคได้นะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆในยุคนี้นะที่เป็นซื้อการซื้อขายของออนไลน์นะครับ อ่าโอเคอีกส่วนหนึ่งครับส่วนสุดท้ายอันนี้ สำคัญทีเดียวนะครับแต่ว่า บ้านเราอาจจะต้องใช้คำว่าละเลยไปบ้างนะครับระดับหนึ่งแต่
อืม
ก็อยากจะให้ลองย้อนกลับมามองนะครับว่าจริงๆกฎหมายเนี้ยมีมาค่อนข้างนานแล้วนะครับแต่ว่าเราอาจจะมองว่าบางครั้งอาจจะเป็นการที่หลุดรอดไปบ้างหรือว่าการดำเนินงานของเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐหรือเจ้าหน้าที่ที่ตรวจสอบเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ได้ดูครอบคลุมได้ในทุกตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นคือ ถ้าเห็นแล้วว่าคนอื่นเขาก็ทำได้เราก็ทำบ้างไม่ได้หรออันนี้ไม่ได้นะครับเราต้องเข้าใจส่วนนี้ด้วยส่วนที่หนึ่งคือพระราชบัญญัติที่ว่าด้วยธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับอันนี้ต้องบอกว่าสำคัญทีเดียวหลายท่านถามว่า
ค่ะ
เรื่องของการที่เราถ่ายรูปนะหรือว่าถ่ายวิดีโอสินค้าไว้เนี่ย แล้วเรา ได้สินค้าไม่ถูกต้องแต่เราเก็บข้อมูลส่วนนี้ไว้เราสามารถเอาไปร้องเรียนหรือฟ้องร้องได้ไหมอันนี้ต้องบอกว่าจริงๆเราไม่ใช่แค่ภาพหรือวิดีโอเท่านั้นนะครับ
อืม
ข้อความที่เราพูดคุยกันในเรื่องของการซื้อขายเนี่ย
อ๋อ
สามารถนำไปใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลได้ทั้งหมดนะครับ
ก็คือพวกชงพวกแชตอะไรใดๆ
มีมีสิทธิ์เหมือนเอกสารราชการหรือเอกสารที่เป็นกระดาษเหมือนกันเลยครับเป็นหลักฐานได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นคือ
ได้เลย อ๋อ
ถ้ามีความเป็นไปได้ถ้าเกิดการทำธุรกรรมบางอย่างในโลกออนไลน์ ผมอยากให้เก็บหลักฐานไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเรารู้สึกว่าสินค้าหรือการซื้อขายครั้งนี้มันเริ่มมีมูลค่าที่
ค่ะ
จำเป็นจะต้อง ดูให้ละเอียดนะครับผมแนะนำว่าเก็บไว้เลยครับตั้งแต่ต้นนะครับเราอาจจะ
อืม
capture หน้าจอไว้นะครับหรืออาจจะเก็บเป็นรูปภาพเก็บเป็นวิดีโอในเรื่องของการตัวรับส่งสินค้ามาแกะ packaging นะครับแกะตัวสินค้าออกมาเป็นยังไงเนี่ยเก็บไว้ให้หมดนะครับเพราะว่ามีผลเหมือนกับเอกสารกระดาษเลยด้วยซ้ำนะครับอันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับรวมถึงทางฝั่งผู้ขายเช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่เราบอกว่าผู้ซื้อก็เป็นผู้ที่ รับผิดชอบไปอย่างเดียวเลยนะครับก็สินค้าส่งยังไงก็นั่นแหละตามนั้นเราก็ไม่ไม่ได้บอกว่าเราส่งยังไงด้วยซ้ำแต่ว่าเราไปอาจจะโยนภาระให้กับผู้ซื้อว่าเนี่ย
อืม อา ลูกค้าไปเลย
เป็นบริษัทขนส่งหรือเปล่าหรือเป็นทางลูกค้าเองหรือเปล่าที่ใช่ประมาณนั้น
เออ ฉันไม่เกี่ยวอาลอยตัว
ลอยตัวไม่ได้นะครับทางฝั่งผู้ขายเองก็ต้องมีความจำเป็นที่ต้องบันทึกข้อมูลในส่วนนี้ไว้ด้วยว่าเริ่มต้นของการบรรจุสินค้าลง หีบห่อหรือการขนส่งเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับอาจจะถ่ายเป็นภาพรวมไว้ก็ได้ว่า
มันเป็นแบบไหนเนาะ ใช่ ค่ะ
ระบบ fulfillment หรือระบบที่เราใช้งานอยู่การ ลงประกอบบรรจุภัณฑ์หีบห่อต่างๆนะครับก็เก็บรายละเอียดไว้ด้วยนะครับถ้าวันหนึ่งจะต้องมีการที่ดำเนินคดีหรือฟ้องร้องร้องเรียนกันก็จะได้สามารถที่จะแสดงหลักฐานได้อย่างชัดเจนนะครับ
หลักฐานเนาะ ใช่
อีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของกฎหมายและลิขสิทธิ์เครื่องหมายการค้า
อืม
นะครับอันนี้ก็สำคัญมากๆทีเดียวแต่ว่าอันนี้อาจจะค่อนข้างที่จะบังคับหรือ ดูไปถึงส่วนของเจ้าของผลิตภัณฑ์และเจ้าของสินค้านะครับ
ค่ะ
เรื่องลิขสิทธิ์กันก่อนนะครับลิขสิทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่จะพูดในมุมของการที่ มีการลอกเลียนแบบ
อืม
หรือการนำสิ่งที่คนอื่นเขาทำไว้แล้วหรือเป็น เรียกว่าเป็นลิขสิทธิ์ของคนอื่น
คือเห็นเขาขายดีอะ เอาว่าง่ายๆ
ใช่เราก็เลยเอาเข้ามาทั้งหมดนะครับทุกส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นข้อความ
อืม
เสียงโลโก้รูปภาพนะครับหรือแม้กระทั่งสโลแกนของเขาเนี่ย ดูดีมากเลย เราบอกเราเปิดร้านใหม่ยังไม่รู้จะใช้อะไรดียืมของเขามาก่อนแล้วกันอันนี้ไม่ได้นะฮะในส่วนของกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยคุ้มครองไว้นะครับว่า
ค่ะ อืม อืม <chuckles>
ผู้ที่คิดเนื้อหาหรือมีการสร้างสรรค์ผลงานนี้ออกมาก็ถือเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเรา เอาของเขาไปใช้นะครับก็เนี่ยผิดลิขสิทธิ์เป็นการละเมิดลิขสิทธิ์โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
อันเนี้ยต้องดูให้ละเอียดนะครับว่า ถ้าเราจะเอามาใช้จริงๆคือบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่าโอ้โหเนื้อหา ในที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์มันดีจังเลยอ่ะ
อืม
เราเอามา คัดลอกมาเลยทั้งหมดแล้วแชร์ให้คนในครอบครัวเออเรา
คือเราอยากได้ engagement อะไรอย่างเงี้ยนะ
เราดูว่าเนื้อหามันดีเห็นคนแชร์เยอะเราก็คัดลอกมาแล้วก็อาจจะมาแปะในหน้าเพจหรือการแชร์ของเราแล้วก็กดแชร์ออกไปโดยที่ไม่ได้มีการอ้างอิงถึงนะครับถ้าถ้าสามารถที่จะเขาสามารถที่จะตรวจสอบได้ว่าเนี่ยเป็นการคัดลอกหรือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาเนี่ยอันนี้ก็คือถูกดำเนินคดีได้นะครับตาม
โพสต์ของเราอ่า ค่ะ
พรบลิขสิทธิ์นะครับอีกส่วนหนึ่งนะเป็นเรื่องของพรบเครื่องหมายการค้าอันนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ฝากไว้ทางผู้ประกอบการด้วยนะหลายท่านผมเห็นประสบปัญหามากๆที่เริ่มขายแล้วเริ่มขายดีดีใจมากๆเลยสินค้าเป็นที่รู้จักแบรนด์เริ่มมีที่จดจำนะแต่ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกตอนนี้มีอีกเจ้าหนึ่งทำเหมือนกันเลย
อืม ค่ะ
เหมือนกันเป๊ะแม้กระทั่งโลโก้
อืม
นะครับอ่ะแล้วก็ทำยังไงดีอ่ะเราก็อยากจะฟ้องร้องเขาแต่กลายเป็นว่าพอไปดูหน้างานอีกทีเขาอาจจะจดเครื่องหมายการค้า
อ๋อ
หรือจดตราสินค้านั้นไว้แล้วนะครับอันนี้เกิดขึ้นบ่อยในฝั่งที่เป็นต้องเล่าให้ฟังเป็นทางธุรกิจแล้วกันทางบ้านเราเนี่ยครับคืออาจจะมีการส่งออกสินค้าไปต่างประเทศอยู่บ้างอย่างเช่นทางประเทศจีนเนี่ยนะครับ
ค่ะ
การจดกฎหมายเครื่องหมายการค้าในบ้านเราไม่ได้ส่งผลไปที่ทางประเทศจีนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะส่งออกหรือยังไงก็ดูกฎหมายแต่ละประเทศด้วย
อืม
เราจดในบ้านเราแต่พอไปบ้านเขาปุ๊บเราส่งออกขายดีจังเลยแต่กลายเป็นว่าทางบ้านเขาอาจจะไปจดเครื่องหมายการค้าลิขสิทธิ์ทั้งหมดไว้เรียบร้อยแล้วอันนี้ขายเข้าไปเราผิดนะครับแม้ว่าเราจะเป็นต้นฉบับของสินค้าชิ้นนี้แต่เขาอาจจะไปจดทางนู้นไว้แล้วอันนี้ก็ถือว่าเราผิดนะครับ
อา ค่ะ อืม อุ๊ย ต้องศึกษาเนาะอย่างงี้
ต้องศึกษาดีๆเลยนะฮะในเรื่องเครื่องหมายการค้าก็ฝากไว้นะครับมันเป็นเรื่องของมุมมองของการจดจำได้ของแบรนด์เราด้วยนะครับบางครั้งเราบอกว่าเราอยากโตไปมีธุรกิจที่ยั่งยืนส่งต่อลูกหลานได้นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ทำในส่วนนี้ไว้เนี่ยแล้วกลายเป็นว่าธุรกิจอย่างอื่นเขาเล็งเห็นว่าแบรนด์เริ่มมีมูลค่านะครับตราสินค้าเริ่มมีคนจำได้นะครับกลายเป็นว่าเราถ้าเราไม่ได้จดแล้วเขาไปจดเนี่ยก็คือตามกฎหมายคุ้มครองของคนที่จดทะเบียนนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็คือแบบเจอเขาชุบมือเปิบขึ้นมา
เพราะฉะนั้น
เราทำอะไรไม่ได้นะ
ใช่อันนี้ก็จะเสียหายมากๆในหลายธุรกิจนี่ผมก็เห็นอยู่เหมือนกันที่ประสบปัญหาแบบนี้นะครับก็ลองดูดีๆนะครับในการเริ่มต้นธุรกิจเนี่ยถ้าเราเล็งเห็นว่าการมีแบรนด์ของเราเริ่มชัดเจนมากขึ้น
อืม ค่ะ
แล้วมันเริ่มมีมูลค่าในตัวแบรนด์ในตัวตราสินค้าหรือแม้กระทั่งสโลแกนหรือโลโก้ต่างๆของเรานะครับก็ฝากไปดูในเรื่องกฎหมายพรบเครื่องหมายการค้าด้วยนะครับจดทะเบียนให้เรียบร้อยนะครับก็สามารถที่จะปกป้องสิทธิ์ได้เลยนะครับมีใครเอาโลโก้เราไปใช้ชื่อแบรนด์เราไปใช้หรือว่าสโลแกนเราไปใช้ก็ทางกรมทรัพย์สินทางปัญญาจะดูแลเรื่องนี้ให้นะครับก็ภาพรวมทั้งหมดนะครับห้าหมวดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีของผู้ประกอบการที่จะเรียนรู้ว่ามีกฎหมายอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามต้องย้ำไว้ตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับพอถึงเหตุการณ์มีความสำคัญจำเป็นต้องดูในเรื่องของกฎหมายแบบนี้นะครับผมก็ฝาก
อืม ค่ะ
ติดต่อหรือขอคำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางด้านกฎหมายดีกว่าโดยตรงดีกว่านะครับอาจจะเป็นทนายหรือเป็นนักกฎหมายที่ดูแลในส่วนของกฎหมายต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งหน่วยงานที่ดูแลกฎหมายนี้โดยตรงนะครับติดต่อได้เลยนะครับเจ้าหน้าที่ทางภาครัฐเขายินดีให้ข้อมูลในส่วนนี้อยู่แล้วนะครับถ้าเราเตรียมการไว้ตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นคือภาพรวมทั้งหมดในเรื่องของกฎหมายวันนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับแต่ว่าอาจจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในกฎหมายเรื่องอื่นนะครับแต่ว่าถ้าเราสามารถดูห้าหมวดนี้ได้ครอบคลุมก็ถือว่าปลอดภัยดีทีเดียวสำหรับการเริ่มต้นเป็นผู้ประกอบการขายของออนไลน์ครับ
อืมโดยตรงเนาะ ค่ะ ค่ะ ต้องบอกว่านี่คือพื้นฐานสำคัญของกฎหมายการค้าออนไลน์ ซึ่งเหล่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ควรจะต้องให้ความสำคัญ ควรจะต้องรู้แล้วก็ควรจะต้องศึกษาด้วย
ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เราจะมาไขข้อสงสัยจากคุณผู้ชมทางบ้านเกี่ยวกับหลักกฎหมายการค้าออนไลน์ในช่วง This Question คำถามนี้มีคำตอบค่ะ กลับเข้าสู่ช่วง This Question คำถามนี้มีคำตอบค่ะ อย่างที่บอกอาจารย์เราจะมาถามเกี่ยวกับ เอ่อ ข้อสงสัยจากคุณผู้ชมทางบ้าน
ครับ
ข้อแรกเลยนะคะ เขาบอกว่าเห็นหลายเพจขายสินค้าไม่บอกราคา ทำไมเขาถึงทำได้คะ
อันนี้ต้องบอกไว้อย่างนี้นะครับเขาทำได้ไม่ใช่ว่าเขาไม่ผิดนะครับเพียงแต่เขาอาจจะยังทำ
อ่า ยังไม่โดน
ทำบุญมาดีอยู่นะ
ยังไม่ถึงคิวของเขาเออ
ยังไม่ถึงคิวนะครับ อันนี้มีหลายธุรกิจนะในส่วนตัวที่ผมดูแลอยู่นะครับเราเราเข้าใจว่าเราได้ปฏิบัติในลักษณะที่เราทำถูกอยู่แล้วนะครับแต่บางทีมันอาจจะมีข้อกฎหมายที่เราละเลยไปนะครับ
ค่ะ
มีสองอย่างครับที่อาจจะ ประสบหรือพบเห็นก็คืออย่างแรกคือถูกร้องเรียนโดยผู้บริโภคหรือผู้ซื้ออย่างที่สองคือเจ้าหน้าที่ภาครัฐนั่นแหละครับเป็นคนตรวจสอบหรืออาจจะมีการสุ่มตรวจนะครับ การที่ไม่ได้แสดงราคาสินค้าใดๆเลยแล้วก็ อาจจะเหมือนเหมือนที่แจ้งไว้บอกว่าให้ทัก inbox หรือว่าโทรเข้ามาสอบถามนะครับในรายละเอียดเนี่ยถ้าเราไม่ได้แจ้งอะไรเลยแล้วบอกให้ถามอย่างเดียวอันนี้ถือว่าผิดนะครับ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแจ้งไว้ก่อนได้จะดีมากอย่างเช่นเราอาจจะบอกว่าเรากลัวแบบว่าพอโพสต์ราคาไปในหน้าเพจหรือหน้าเว็บไซต์เออกลัวลูกค้าเปลี่ยนใจหรือเจ้าอื่นเข้ามาดูเราจะตัดราคาหรือเปล่านะครับ
ค่ะ แล้วลูกค้าจะเปลี่ยนใจ ตัดราคา
อันนี้แนะนำว่าถ้าถ้าเป็นไปได้เราอาจจะใส่ราคาภาพรวมไว้ก่อนแล้วเราอาจจะใส่รายละเอียดไว้บอกว่าเออมีราคาพิเศษหรือราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับแต่ว่าในรายละเอียดอาจจะต้อง
อืม
พูดคุยเพิ่มเติมกันหรือมีรายละเอียดเพิ่มเติมที่ไหนอยู่ในส่วนไหนก็แจ้งไปนะครับอันนี้ก็จะปลอดภัยกว่าไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์นะครับการแจ้งราคาถือว่าเป็นสิทธิ์ที่ผู้บริโภคควรควรรับรู้เนาะเหมือนเราเราเช่นกันเนาะสมมุติเราไปทานร้านอาหารอะไรบางอย่างแล้วไม่มีราคาบอกเลยแต่เราสั่งไปแล้วมาทานอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม รอเซอร์ไพรส์ทีเดียวตอนเช็คบิลอย่างงี้
นั่นเดี๋ยวกลายเป็นว่า <laughs> คือเราอาจจะทานข้าวผัดกะเพราในจานละห้าหกร้อยอะไร
<chuckles>
อย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นคือ
Oh my god
มันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคนะครับดังนั้นผู้ประกอบการหรือเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็แนะนำว่าแจ้งนะครับแจ้งจะดีที่สุดนะครับบอกไว้เลยว่าเป็นยังไงบ้างนะไม่ไม่ใช่แค่ว่าลูกค้าร้องเรียนหรือว่าแจ้งความดำเนินคดีหรือฟ้องร้องกันนี้นะครับ
ค่ะ
แต่คุณอาจจะโดนสุ่มตรวจก็ได้นะครับอันนี้คือมีหน่วยงานที่กำกับดูแลในส่วนนี้อยู่นะครับดังนั้นก็ทำให้ถูกต้องจะดีกว่าครับอย่าไปมองเพราะว่าเขาก็ทำได้แล้วเราก็ทำเราเอาตามกฎหมายดีกว่าครับ
อืม ใช่ อืม จริงค่ะ
ครับ
มาข้อที่สองนะคะ ถ้า F สินค้าในไลฟ์แล้วไม่โอนผิดกฎหมายไหมคะ
อันนี้เกิดบ่อยนะอันนี้เห็นใจพ่อค้าแม่ค้านะครับ
อืม เพราะพ่อค้าแม่ค้าจะบอกว่า ซี เอฟ no ซี ซี นะคะลูกค้า
ใช่ดังนั้นเนี่ยคือในความเป็นจริงแล้วเนาะอย่างที่แจ้งไปนะครับข้อมูลหรือการคุยกันทุกอย่างนะไม่ว่าคุณจะพิมพ์ว่า F ในออนไลน์ใน Facebook เนี่ย
ค่ะ
ถือเป็นหลักฐานได้ทั้งสิ้นนะครับดังนั้นคือแค่คุณบอกว่ายอมรับรับสินค้าหรือสามารถอ้างอิงไปได้ว่านี่คือการตกลงหรือยอมรับที่จะสั่งซื้อสินค้านี่คือสามารถใช้เป็นหลักฐานในการดำเนินคดีหรือฟ้องร้องกันในศาลได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคือ
อ่า ค่ะ
F แล้วไม่โอนถามว่าผิดไหมคือจริงๆแล้วผิดนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ที่เห็นหลุดรอดกันมาเนี่ยก็จะเป็นการบริหารจัดการของทางผู้ขายเอง
อืม คือเพียงแต่พ่อค้าแม่ค้าเขาอาจจะไม่ได้มาสนใจตรงนี้
ใช่นะครับ
คือเขาอาจจะแบบว่าในขณะเดียวกันในช่วงสมมติในช่วงที่เขาไลฟ์เขาอาจจะมีลูกค้าดูอยู่เป็นร้อย เขาคงจะไม่มีเวลามานั่งดูว่าอุ้ยคนนี้
อืม อ่า
F แล้วไม่จ่ายคนนั้น
ถูกต้องนะครับ
F แล้วไม่จ่ายเพราะเขามีหลายสิ่งที่ต้องโฟกัส ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของคุณลูกค้าไป
ใช่
แต่ให้เข้าใจไว้ว่าถ้าหากเกิดดันมีพ่อค้าแม่ค้าที่อุ้ยฉันพร้อมมากเลยใครที่
ครับ
F แล้วไม่โอนเนี่ย
ใช่ ฮะ
อันนี้ก็โดน
โดนนะครับผิดนะครับ
อ่าระวังนะคะ
ผิดนะครับเพราะฉะนั้นก็คือเอ่อที่คุณอาจจะ F แล้วไม่โอนได้อยู่ตอนนี้อาจจะเป็นความใจดีของร้านค้าก็ได้นะครับหรือ่ว่าเขาอาจจะมีระบบ
อ่าใช หรือเขาไม่ทราบกฎหมาย
อ่า
น่ะ
หรือเขาอาจจะมีระบบดำเนินการอื่นๆเช่น
ค่ะ
ถ้าไม่ไม่โอนคราวนี้อาจจะบล็อกไม่ให้เข้าอีกอะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นคือจริงๆแล้วผิดนะครับก็ถ้าเราตัดสินใจจะซื้อจริงๆค่อยแจ้งแล้วกันเนาะอันไหนที่เรายังไม่แน่ใจว่าเราจะมีเงินพอไหมหรือว่าเราอยากได้หรือไม่อยากได้ก็ยังไม่ต้องเอ่อทำอะไรลงไปในโลกออนไลน์ครับ
ปล่อย อ่ะเป็นไปได้ใช่ ค่ะ คืออย่ามือไวใจเร็ว
ใช่แล้วนะครับอ่า
อ่า ข้อที่สามค่ะ เป็นตัวแทนจำหน่ายเอารูปสินค้าของเจ้าของสินค้ามาโพสต์ขายผิดไหมคะ
นะอันนี้คือบางท่านก็มีความกังวลเนาะว่าเรื่องของลิขสิทธิ์เรื่องของกฎหมายเครื่องหมายการค้าตราสินค้าต่างๆนะครับเราเป็นตัวแทนแต่เราจำเป็นจะต้องใช้รูปสินค้าของแม่ทีมหรือว่าเป็นสินค้าของเจ้าของผลิตภัณฑ์จริงๆแต่เราเป็นตัวแทนนะเราไปโพสต์ขายเนี่ยผิดไหมนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับข้อตกลงกันระหว่างเจ้าของผลิตภัณฑ์นะครับว่า ให้สิทธิ์กับตัวแทนจำหน่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ต้องคุยกับทางเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเจ้าของสินค้านั้นดีๆนะครับบางท่านบอกว่าเออไม่คุยได้ไหมอยู่ดีๆก็เซฟไปโพสต์ขายเลยไม่ได้เหรอนะอันนี้อาจจะผิดได้นะ
ค่ะ อืม
ในบางครั้งเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์หรือเจ้าของแบรนด์เขามีความจำเป็นที่จะต้องควบรวมหรือดูแลการนำเสนอตัวสินค้าของเขาในรายละเอียดนะครับอย่างเช่นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทางการแพทย์นะครับเกี่ยวกับทางการเงินการแพทย์เนี่ยส่วนใหญ่แล้ว การเป็นตัวแทนจำหน่ายต้องยืนยันตัวตนกันอย่างจริงจังนะครับมีการเซ็นสัญญาลงทะเบียนกันให้เรียบร้อยเพราะฉะนั้นอาจจะไม่มีเปิดให้ตัวแทนจำหน่ายทั่วไปอยู่ดีเซฟรูปหรือเอาข้อมูลข้อความโลโก้ต่างๆไปใช้ได้ทันทีนะครับก็อยากให้ศึกษารายละเอียดโดยตรงกับ
อืม
เจ้าของผลิตภัณฑ์
ค่ะ
นะครับจะดีกว่านะครับแต่ถ้าเรามองว่าเป็นสินค้าเล็กๆน้อยๆฉันเอาไปแชร์ไปโพสต์คง
ไม่เป็นไรหรอก
ไม่ผิดมั้งไม่เป็นไรมั้งอันนี้ต้องดูดีๆนะครับว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เขามีรายละเอียดชี้แจงไว้อย่างไรบ้างนะครับอย่างที่ปัจจุบันนี้เห็นบ่อยๆที่มีเรื่องของการเป็นตัวแทนจำหน่ายแบบเรียกว่า
ค่ะ
affiliate
Affiliate อ่ะ
นะหรือว่าเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์เนี่ยอย่างระบบ TikTok เองที่สามารถปักตะกร้าโดยที่อาจจะไม่ได้ต้องไปติดต่อเจ้าของผลิตภัณฑ์ก็ได้แต่จริงๆในรายละเอียดของการปักตะกร้าเนี่ยมีข้อมูลบางอย่างที่คุณต้องอ่านให้รอบคอบนะครับอย่างเช่นเรื่องค่าคอมมิชชั่นเรื่องของการนำเสนอคอนเทนต์เนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ศึกษารายละเอียดก่อนนะครับถ้าเราอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือเอาสินค้าใครมาขายก็ลองดูภาพรวมดีๆก่อนว่าสินค้าเขาเปิดแค่ไหนรายละเอียดของแพลตฟอร์มที่จะเอาเราเข้าไปเป็นตัวแทนจำหน่ายมีมากน้อยแค่ไหนนะครับศึกษาก่อนแล้วกันครับจะปลอดภัยที่สุดนะครับดังนั้นคือถามว่าผิดไหมก็แล้วแต่กรณี
อ่าดูเป็นเคส
นะครับ
by เคสไป
ดูเป็นเคสไปนะครับ
นะคะ และนี่ก็คือหลักกฎหมายการค้าออนไลน์ที่เหล่าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ควรจะต้องศึกษาเลยนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวเราเองเนาะเผลอทำผิดกฎหมายไปหรือไม่ให้ตัวเราเองเหมือนกันโดนเอาเปรียบในแง่ของกฎหมายเช่นเดียวกัน
ใช่ ครับ
แล้วก็จะได้ป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายในภายหลังนะคะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อี ที วี ไทย ดอท ที วี ค่ะ วันนี้เบียร์และอาจารย์แชมป์ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ